ไปทางพี่
ธรรมดาปัวเล่าให้ฟัง
ไปทางพี่
ไปทำไม
เดี๋ยว
อะไรไม่ทันอาหารเหรอ
เดี๋ยวทานอาหารเดี๋ยวอดนะ
โอ้ยเว้ย
อดไม่ได้
โอ้ยขวงหัวข้อเว้ย
นี่ พลังยังดี
แปลว่าพลังเหลือเฟือนะเนี่ยไม่ยอมหยุดเลยอะ
มีพลังเหลือเฟือ
ไม่เมื่อยเลยเหรอฮะเหนื่อยแล้วก็ไม่เหนื่อยฮะ
เดี๋ยวต้องไปบอกหมอโทว่ายังไม่ขอเจาะเลือดแล้วเดี๋ยวผลเลือดมันดีเกิน
ที่จริงยังคิดอยู่เลยว่าไม่ต้องไปเจาะหรอกเจาะไขสันหลัง ไม่ใช่เจาะเลือดเจาะไขสันหลัง
แล้วหมอนูรีเขาให้ดูเลือดไปก่อน
เลือดเนี่ยเขาก็บอก
ถ้าต่ำกว่า500เลยค่อยมาเจาะ
หมออะโนรีนะไม่ใช่โนรีเฉย
ดูเขามีอะไรปุริสภาวะ
เหมือนผู้ชายเนาะ
มีคนบอกว่าเขา3 นิ้วนะคะเขาสนับสนุน3
เลย
นิ้ว ไม่ธรรมดา
มีหน้าท่าทางกับเรามา3 นิ้วนี่เอง
แต่เขาก็ชมพระท่านนะคะ
ชมไปอย่างนั้นแหละมารยาท
คือคนนี้เขาบุคลิกเขาไม่ธรรมดานะคะเขากล้าพูด
มารยาทเนี่ยมัน มารยาทเนี่ยมันน้องมันพ่อมารยา
เขามีมารยาท
มารยาแม่ของมารยา มารยา
หลายอยู่
ถ้าไปค้นหาหลายคนดี
ค่ะ แต่คนนี้เขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชลพัฒน์ก็จะง่าย
อ๋อ
คุยกันง่าย
แล้วเชื่อมโยงได้
ก็ไปส่งไปจาก อินบอยไปจากหมอพลพัฒน์
เข้าเอง
บอกว่า อาจารย์บอกว่าให้หมอเจาะแล้วสไลด์หมอไม่ทำ หมอไม่ทำเพิ่งมาได้คำตอบตอนวันที่ไปล่าสุด
เฮ้ยกลิ่นเหม็นเว้ย
ว่าแกไม่ได้ทำ
นาสิกมาศใส่สารพิเศษ
เหรอ
กิโลมิน
จะเอาพวกไอ้หัวกะปิที่มันเน่าๆอะไรมาที่โรงกะปิ
อ้าว
มาใส่
แมทผมไปไหนหรอ
โอ้
แมทผมไปไหนแมท
ต้นยางก็ต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้
ทำไมนาไม่เลิกสักทีอ่ะ
น่าจะเป็นเรื่องไงเรากินข้าวไม่เคยหยุดสักทีอ่ะ
อ้าวนี่เกี่ยวแล้วนี่
เกี่ยว ไปแล้ว
คุณนั่นก็มาคุณหยุดกินข้าวก็เลิกทำแล้วนา
พ่อมีสุกหรือยังพ่อมีข้าวสุกหรือยัง
มันล้มหมดอย่างนั้นโอ้โหนอนเกี่ยวเลยอ่ะ
พันยาวพันยาว มันหนีน้ำมันไม่
นอนเกี่ยวเลยอ่ะ
ประมาณวันที่20ถึงจะเกี่ยวได้ค่ะเพราะว่า
ที่20
แม่มันยังแม่มันก็แก่แล้วแต่ลูกมันยังไม่แก่
วันที่ 20 เดือนหน้าเหรอ ไม่น่าใช่
แสดงว่าปลูกเป็นน้องปลูกเป็นน้องเขาจะไหมเนี่ยแปลงนี้
มัน
แปลงอื่นเขาเกี่ยวไปแล้ว
ไม่ข้าวพันธุ์นี้มันเป็นข้าวหนักไง
ธัญญะ
เขาหนัก
ข้าวเหนียว
คนเล่าเห็นว่าเขาใหญ่เขาใหญ่มันเกี่ยวสุดท้ายเพื่อนนะคะ
เขาใหญ่
ต้องเกาต้องเกี่ยวที่หลังเพื่อน
ข้าวเจาะข้าวเจาะข้าวลอยนะคะ
ผมก็เลยถามว่า
ข้าวพันหนีน้ำและน้ำมันไม่ท่วม
ผมเลยต้องถามว่าเอ้า
มัน
มันยัง
ยังทำข้าวเม่าได้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ข้าวเจ้าเขาไม่ทำข้าวเม่าหรอกค่ะ
อ๋อข้าเจ้าเหรอ
เหรอ อ๋อข้าวเจ้าอ๋อข้าวเม่าจะเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเจ้ามันพอเราทำไปมันจะป่นไม่เหมือนข้าวเหนียวข้าวเหนียวเวลาไปทำ
คน
มันจะ
อ๋อ
มัน
นุ่มนะ
มันจะเป็นก้อน
ก็จะเหนียวแล้วตามไปมันจะไม่แตกละเอียดนะคะ
มันไม่มียางไม่มียาง
อ๋อ
เกี่ยวมาอะไรอะเอ้ย
ประมาณวันที่20ค่ะ
เดือนนาเนี่ย
20 ธันวานี่ค่ะ
โอ้ยเดือนนาพุนา
อีกตั้ง 20 กว่าวันเนี่ย
มื้ออื่นก็ฮอดเดือนหน้าแล้ว
เฮ้ยมืออื่นมือเหิง
วันนี้ 29
มื้อฮื้อฮอดเดือนหน้า
วันนี้ 9เหรอ ไม่ใช่วันนี้8
วันนี้ 29ครับ
29 ค่ะ
29 29ครับ เป็นดารานะทำ
ต่อยังเนี่ย สะพานนี่ต่อยังต่อหัวต่อหางยัง อะ
น่าจะยังไม่เชื่อม
เดินได้ยัง เดินได้แล้วข้าม เดินได้แล้วข้ามดิข้ามฝั่งโน้น อะไรนี่เขียวๆนี่อะไรเนี่ย พัมเหรอโอ้
มะขามป้อมก็มีนั่นน่ะ
โอ้โห
นี่ไอ้นั่นไอ้สมอ
ได้เหรอข้างบนมันขึ้นไม่ได้
ยังไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
ข้างโน้นขึ้นไม่ได้
ไม่ต่อยังไม่เชื่อม ยังค่ะยัง
ยังขึ้นไม่ได้ข้างโน้นขึ้น
โอ้ยสะพานเป็นยังมาแล้ว
เขาทำไอ้ปูนเขาทำปูนใส่ครับเขาทำท่าปูน เขาทำท่าปูนใส่ ยังไม่ได้เทท่าปูน
เปิดท่าปูนนั่น
นี่เดี๋ยวเขาจะเบไปทางโน้นนะ พอทำท่าปูนเสร็จแล้วก็ถึงอันตรพานไปต่อ เขากำลังทำท่าอยู่ เขากำลังทำท่าอยู่ แค่ทำท่านี่ไงท่านี่เสร็จแล้ว ข้างนี้เสร็จแล้วยังไม่เสร็จทีเดียว เนี่ยมันนี่ไงมันเป๊ะกันตรงนี้ ตรงกัน เดี๋ยวได้แล้ว นี่ไง โอ้ยทำไมมันสูงจังตองไปอีกเนี่ย
ต้องทำขั้นบันไดเพิ่มครับเพื่อให้น้ำขึ้นน้ำลงมันได้
ใช่ต้องทำเพิ่ม นั่นแหละต้องทำไปอีก ถ้าน้ำลงดีแล้วทำได้หลายขั้นนะพอน้ำท่วมก็ช่างมัน แล้วก็เอาสะพานต่อได้ มันยังไม่เสร็จ
ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ยก็ไปข้างๆส่วน
ลงน้ำมาดิ
ไม่ได้
ไม่ได้
นะ
ดึงต้องดึงเชือกมา
เนี่ยค่ะ
เอาสะพานมาใส่ได้เอาไม้มาใส่ได้
เลาะข้างๆได้
โดดจุ๊บๆเลย
ครับเอาไม้มาใส่
โดดไม่ได้กว้างนะโอ้โห
เอาไม้มา
ไม่ใช่นักกะไม่ใช่นักโดด
ใส่ ไม้แผ่นมาใส่
กายกรรม
ไม่ใช่นักโดด พวกเรานี่คนเนาะ ทำไปตามภาษาอย่างพวกเรา
เคลื่อนที่ได้
เออ
พอทั่วมาก็ลอย
ใช่
นี่ก็อีกแปลงครับ
โอ้ยลมดีจังเลย
มาไล่นก
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เราจะมาไล่นก
เนี่ยเมื่อกี้เดินอยู่นั่นน่ะ
เดินลมปราณมาแล้ว แต่ยังไม่รู้ครับ
อะไรตาสั้นเหรอ
เดินแบบไม่กังวล
ตาที่ตกตึกนะครับ ประสาทตา
อ๋อ
อันนี้ก่อนพ่อครูอยู่ข้างหน้า
<laughs> โอ้
ครับ
เลย
ย้อนกลับมาเดินตามหาหมวกแล้วหมวกแก๊ปหล่น
โอ้ยหมวกหล่น
กำลังตาม
เดินตามรอยเดิม อ้าวไม่ยังไม่มีใครเก็บไปหรอกตามหาให้เจอ
ลองเสี่ยงดูเตะไปเดี๋ยวก็จับได้
แต่เดินไปเดินมาก็เตะเข้าก็รู้เองอ่ะ เดินผ่านไปหลายทีแล้วเพิ่งยังไม่เตะเลยยังไม่รู้ ต้นไม้จะร่มแล้วจะร่มหมดแล้ว
เอาไฟกวาด ลมมันพัด
อ๋อลมพัดไปพัดมา
มันกวาดเอง มันกวาดได้
กวาดไปกวาดมาได้เป็นหลุม เนี่ย2 โมงกว่าจะ3 โมงแล้วไม่มีแดด
ตรงนี้เคยอยู่นี่ตรงนี้เคยอยู่มาก่อน
<laughs> เดือดต่ออยู่ โอ้ยบ่ทันใหญ่บ่ทันใหญ่ หอมหัวใหญ่ยังบ่ทันใหญ่3 เดือนเหรอโอ้ยเหิงโพดเว้ย
โอ้100 วันเกิน 3 เดือนอีก
99 วันก็บ่ได้บ่
ได้มา
<laughs>
กินก่อนได้
มีมะเอิก
มักเอิก
ไปข้ามสะพานนั้นก็ได้ครับสะพานนี้ข้ามไปได้ไปสะพานนั้นก็ได้หรือว่าจะแวะ ครัว
วางแผน
<laughs> จะแวะครัว
ข้ามสะพานก็โผล่ครัวได้
ไม่ได้
มันต้องวกกลับ
ยังไม่เสร็จ
มันต้องวกกลับ
อีกหน่อยโผล่ขึ้นมาแม่ขวดตกกระจาย
โอ้โหนี่เป็นเนี่ยเป็นยาม
เป็นเสาเลย
เสาถนนเลยเนี่ย
เอาไฟมาต่อ
เนี่ยสองต้นนี่เสาถนนเลย ตรงแนวเลยมันแย่งกันกับไอ้ต้นจำฉา เนี่ยตรงแนวเลย มันแย่งต้นจำฉาบึ้ดบึ้ดบึ้ด
ต้นนี้
ไปแล้วต้นแหน
สุดชีวิตละ
สุดชีวิตหมดน้ำยาละ ต้นแหน
ต้น
กระหุ่ง กระหุ่งกระหุ่ง
ตอนเล็กๆตอนเล็กๆมันหักมีพวกเราเอาเชือกมาหมุนมัน มันติด
ครับเนี่ย อ๋อนี่ต้นกระหุงเหรอฮะเนี่ย
กระหุง
วังกังหุงคือต้น
นีลาวังกระหุงไอ้ต้นกระหุงเนี่ย
มีลูกเราเต็มเลยเนี่ย
ต้นอีสุด
ลูกเราเต็มเลยอ่ะ
ต้นอีสุดก็ เป็นต้นโพ
ลง
ไปลงสี
ได้รถทุกรีบมาเลย
อีก2 วันค่ะ
อีก2 วัน
ค่ะตอนนี้อยู่สันติ
ขอจะพัฒนาส่ง
กันจะเอามาส่ง
เขาพ่นสีเรียบร้อยแล้ว
นี่ ต้นนี้4 ดอกแล้ว ต้นที่บ้านพยาบาลกำลังร่วงหมด มีใบใหม่แล้วต้นนี้
ใบพวกนี้มันกินได้หรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ต้นไทร ไม่ใช่ต้นไฮ ถ้าไฮเรากินได้ต้นไทรกินไม่ได้
บ้านอยู่บ้าน
นกมันยังกินเลยครับ
นกมากินลูก
ใบเขียวงาม
นกมากินลูก ลูกไทร
เลยออกแล้วมันธันวาอย่าง
ยัง
ใกล้แล้ว
อีก2 วัน วันนี้
ธันวายังไม่มาดีเลยมันร่วงหมดละตอนนี้ร่วงหมดต้นเลย อีกสักประมาณ
อีกพรุ่งนี้บรืนก็ได้แล้ว
กลางเดือนธันวามันถึงจะบวกไป แต่ว่าปีนี้มัน ธรรมชาติมันเร่ง
แล้วจะมีอะไร
ลานิญาน่าจะเข้ามาเพราะมันเร่งเพราะว่า อะไรก็จะไวขึ้น
น้ำหนักเหลือ47ค่ะ
ใครแก่กันสองคนนี่
พี่ใบฟ้าค่ะ พี่ใบฟ้าเป็นพี่ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่66นี่65
67ค่ะ67ดิฉัน66ค่ะ
คนนี้คิ้วขาว
เอ้าขาวแล้วเหรอ
เท่ากันในหลวง
ค่ะในหลวงเกิด95ดิฉันเกิด97ค่ะพ่อ
โอ้อะไรแก่กันในหลวงเอ้ยเกินอ่อนกันในหลวง
ค่ะเกิด97ค่ะ
ในหลวง9 68แล้วเหรอ
ค่ะในหลวง95ค่ะเป็นพี่2 ปี
ในหลวง68แล้วเหรอ
ค่ะ
ฮะ
68ค่ะ68ค่ะ68ค่ะ
68หรือ69
68 68ค่ะ
68
ค่ะ
โอ้ในหลวงนี่68แล้วจะ70ครับ
ไม่เป็นไรนะคิ้วขาวนี่เขาเรียกว่าเป็นคิ้วผู้มีปัญญา
มันเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรนะ คนจีนน่ะไม่ใช่
คิ้วขาวไต้ซือ
ไต้ซือไต้ซือเหมือนไต้ซือ เหมือนไต้ซือเหมือนไต้ซือ
ฝรั่งเคยเป็นอาจารย์ทั่วไปอาจารย์คารวะ
เฮ้ยมิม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 
100 ปีถึงจะซื้อสาว
มิมเฮ้ย
80 ปี 90 ปี
มิมเมื่อตอบตา
แต่เราคืออาจารย์ใจซื้อพระภิกษุ แต่ซื้อสุรีแล้วครับ
สุรีแซ่ซื่อ
แสดงว่าตระกูลเป็นซื้อ
ซื่อแปรซื่อแปร ซื่อนี่คือซื่อแปร
ซื้ออีสานแปลว่า ตรง
ซื่อ
คนซื่อ
ตรงไปตรง ซื้อซื้อ คนซื้อครับ ตรง
ซื่อเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญอยู่ว่าโง่นะ ซื่อเนี่ยมีนัยยะสำคัญมีนัยแฝงว่าโง่นะซื่อเนี่ยโอ้ยมันคนซื่อ มันคนซื่อ
รวมตัวกันทุกอย่าง
อยากออกกำลังกาย
จะออกไปบ้านรัตเขตขึ้นบ้านใหม่ค่ะท่าน
อ๋อจะไปด้วยไปด้วย
มา รอท่านฟ้าไทยอยู่
โอ้รถขึ้นที่ไหน
นี่
โอเคโอเคผม
ไม่ให้รถไม่เห็นมีรถเลย
จัดรายการวัฒนธรรมรถตู้
โอ้เอารถตู้
ตั้งใจจะไปอยู่รถลืมไปแล้วถ้าไม่พูดลืมไปหมด
เอาแป้ง
ครับ
ซาลาเปาบนเรือด้วย
เอ้ามีคนเอามาให้เหรอ เอาไปสิ
อาสีดินฝาก เดี๋ยว
มาลมหัวกุดมานี่
นั่นลมหัวกุดลมหัว30,000
ไปแวลงขั้วจักหน่อย เบิ่งเพิ่นจักหน่อยนางองขั้ว ลงครัวทะเลาะกันหรือเปล่าไปดูหน่อย ไปดูที่แย่งกระทะญาติตะหลิวเปล่า เอา ต่างคนก็ต่างทำนะนี่ก็มาจัดฟืนเอา โอ้คนพวกเราเนี่ยไปนะ โอ้ย มันอุดมสมบูรณ์จริงๆที่นี่
ไม่รู้ลืมดู
โอ้โหมันเหลืองมันเหลือง มันไข่
มันมีไอ้หู้หู้จอขมขมบ่
มีแล้วค่ะมีแน่แล้วค่ะ
มีแน่
ค่ะ
แม่งมันจอขม
ค่ะมันเลยอายุมัน
มันส้ม ส้มใช่ไหม
นี่เด้
มันอะไร
มัน
ไข่นั่นแหละ
เพลงอ้างกินข้าวเหรอครับ
นี่สู้นี้ไม่ได้เนี่ย
โอ้โหไฟนี่สวยจังเลยเว้ย สวยจังเลยไฟนี่โอ้โห
แม่เขาอะไร
จะจีผำค่ะ
จีผำ
ค่ะ
ผำมาปั้นเป็นก้อนๆแล้วมาจี
นึ่งค่ะหลวงพ่อ
นึ่งอ่ะ
นึ่งค่ะ นึ่ง
อ๋อนึ่งให้มันเป็นก้อน
ใช่ค่ะ
แล้วเอามาจีอีกที
ใช่ค่ะ
โอ้เอา มันด่าให้มันกรอบมันแห้งนะ มันด่าให้มันแห้งๆ
ข้างหลังข้างหลัง นั่นน่ะ
ยางให้มันดีๆเนี่ยยางปันก้นโซ่ เอ้ยพี่ตีหลาย
พ่อกราบแม่ลูก กราบแม่ ยางก็ได้ซ้ำนี่ก็ดีกว่าตัวพ่อ มาตักเข่ากินก็ได้ดีล่ะ ย่ามเสาประกวาดถนนก็ดีละตัวพ่อ
ดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ต้องไล่ง่ายพ่อว่าเฮ็ดลูกเฮ็ดหยัง
เอาใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวสวรรค์ลูกว่าเฮ็ดเปียกเฮ็ดงาน
ใช้ได้ ไปดูหัวป่าที่ แม่ครัวหัวป่าพ่อครัวหัวป่า หัวป่าป่านี่มีกอไก่กะลันนะ ป่านี่เขามีกอไก่กะลันนะ
อ๋อเหรอคะ โอ้ถ้างั้นจะเขียนผิด
หัวป่า
ผัด ปังค่ะท่าน
ผักปัง
เดี๋ยวนะคะเปิดให้ดูนะคะ เราจะผัดแบบน้ำนะท่านเราเอาน้ำลงก่อนแล้วก็ปรุง
ไอทวนเลยเว้ย เนี่ย มันมีน้ำในตัว
ใช่ค่ะเราเอาน้ำลงแล้วน้ำมันลงค่ะ เราจะแบบสุขภาพนะคะเราไปเรียนสุขภาพก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะท่าน ไป100 ครั้งก็กลับมาเหมือนเดิม บอกว่าเอาที่สาไปล้างสมองท่านที่สาจะชอบหวานชอบมัน บอกว่าที่สาทำไมช่วงนี้ไม่หวานเมียไม่อยู่เขาบอก
โอ้โห
เมียไม่อยู่เลยไม่
โอ้โห
หวาน
โอ้โห เหลือ
ครัวนู้นค่ะมานั้น สองครัวกันครัวนู้นเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห ทิศาเขาเป็นนักประพันธ์ทิศาเขาเป็นนักประพันธ์ อะไรนะเขาใช้นามปากกาอะไรปีกอะไรนะ ปีกอะไร
ปีกฝัน
ปีกฝัน คนบ้าเขียนปีกฝันคนบ้าเขียนโอ้ นายสา ปีกฝัน เอ๊ะเป็นไหนหมดล่ะโอ้โหคนงานไม่มีเลย
ผลงานก็เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วผู้สูงอายุค่ะต้องทำพัฒนา
โอ้
ให้เห็นผู้สูงอายุทำงาน
ตอนนี้ก็เหลือแต่ลงหม้อแกงเหลือแต่หม้อผัดเท่านั้นเองเนาะ หม้อแกงหม้อผัดเท่านั้นเอง
เห็ดของเรามีแล้วได้กินแล้วต่อเนื่องด้วยค่ะไม่ขาดแล้วนะคะ เห็ดหูหนูก็ได้นิดหน่อยยังไม่เห็น
โอ้มีเห็ดหูช้างไหม
อยากจะได้หูช้างอะไรได้ใบเดียวก็คงจะกิน ทั้งวัดเลยใบเดียวนะ
ต้องเห็ดหูช้างแอฟริกันด้วยนะ เห็ดหูช้างของเมืองไทยมันใบเล็ก
ท่านทำโปรแกรมหรือทำลักษณะแบบนี้ดีมากเลย
ของไทยหูเล็ก
ดิฉันยังดูอยู่นะท่านส่งไปลงยูทูบหรือว่าลงเพจเฟซบุ๊กอะไรเงี้ย เนี่ยที่ท่านไปได้ถ่ายแต่ละขัดงานอ่ะแต่ละขัดงาน
อ๋อ
ดีอ่ะ
ดี
กลับมาแล้วเหรอไม่ไวอ่ะไม่ได้กลับ
มาประมาณวันที่24
ช่วยงานมาเนาะ เอามีอะไรกิน
ปั๊มน้ำมันหมดแล้ว
ไม่หมด โอ้ยเกือบหมดเลยเว้ย
ของแพง ของแพง
จ้า
โอ้ดูที่นี่กลับยังเหลือตั้งเยอะ
ผำค่ะค่ะ ผำเรา เรียกว่าตับผำ
ตับผำ
ตับผำ ผัดผักโขมก็ขายดีค่ะ
นี่
ส้มตำก็
นี่ผำ
ผำแจวครับ
นะ
แจวครับ
โอ้เราดูเป็นผำไว้
มีอะไรก็ไม่เหลือ
วันนี้ไม่ได้ยินแต่นั่นเลยค่ะ นั่นเลยค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ยินแล้วก็เลย
เอกลักษณ์เอกลักษณ์เอกลักษณ์ มีกรอบท่าน
มีกรอบ
ของเด็ก
ถูกหลอกอ่ะ
นี่เขาชื่อเมรีแคมป์ อยู่จอร์เจีย
ท่านเรียกชื่อฝรั่งท่าน ท่านเรียกชื่อฝรั่งนามสกุลฝรั่ง
เมรีแคมป์
เดี๋ยวจะเสริมให้ลูกค้า
โอ้ยเข่าเหลือเกิน เข่าเหลือเกินข้าวโพด นี่โอ้โหทอดมาเนี่ย นี่ หลอกตัวเองเก่งนะคน เนี่ยมันหลอกตัวเองเก่งจริง
เรียกว่าทำใจในใจเป็นนะว่า เวลา เขาว่าเขาด่า
ได้ กล้วยกับกล้วยเอากล้วยมาให้ท่านดู
โอ้
เอาเรียกตีบเหรอคะ
มันทำไมขึ้นดำ
หรือว่าหินก็ได้
ทำไมมันดำหมดเลยล่ะ
มันผิวพรรณมันเป็นอย่างนี้มันคล้ายๆ
ไม่มันเขียวมันเหลืองสุกมันก็จะเหลือง
คล้ายๆกับเป็นลา
นี่มันดำหมดมันไม่สุกอ่ะ
ยังค่ะต้องบ่มให้อีก
มันดำหมดมันไม่สุกอ่ะสุกมันก็เหลืองหมูก็ตีบก็ตาม โอ้โห พูดถึงเหลืองเหลืองก็โผล่มา
ก็จะได้รู้ไงว่าเราเนี่ย หลุดพ้นหรือว่ายังไม่หลุดพ้น อันนี้พ่อครูเคยฟังมาพอดี
ที่ไหนต้องห่อไป
อันนี้ก็
เป็นเทวดา
คือทุกวันนี้คนเรารู้เรียนรู้ไปจบด็อกเตอร์อะไรมาก
โอ้โหมีคนฟังอยู่2 คน
บางทีก็ไม่รู้เรื่อง ที่ใกล้ตัวเรา
มาก็ได้เลย
เวลากระทบสัมผัสอะไรก็ไม่ได้รู้เท่าทันอารมณ์ แต่ไปรู้เรื่องมากมายเลยรู้ว่า
โอ้โหนี่คือแฟนนานุแฟน
โลก ต่างประเทศรู้อะไรรู้เยอะเลยเนาะ ก็มีเรื่องเล่านะเรื่องเล่าว่า มี
อ้าวดีฟังดีไม่มีใครแย่งฟังมาก
มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะ เรียนเก่งมากเลยนะในเรื่องเล่านี้มาว่าเป็นคนสงขลานะ เรียนเก่งมากก็เลยได้เรียนได้เป็นนักเรียนทุน ก็จะได้เรียนที่อเมริกา ไปเรียนที่อเมริกาก็ เรียนนะตั้งแต่เด็กไป เป็นวัยรุ่นแล้วก็จนจบ เป็นด็อกเตอร์นะ มาจบด็อกเตอร์แล้วก็กลับมาที่เมืองไทยนะ มาบ้าน
เทศทำวัดเช้ามีแค่นี้เหรอก่อนฉัน
บ้านเขาก็อยู่ฝั่ง
อะ เทศก่อนฉันมีคนฟังอยู่เท่านี้ โอ้ พอดี7 คนพอดีเลย8 คน
เรือ หาเรือข้ามไปฝั่ง
ทำหน้าที่นะ
มีเรือ
เปิดลิฟต์ให้หลวงปู่
มีคนฟังที่ไม่รู้เรื่องด้วย ฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็ฟัง
ก็อยู่ข้างนอกนะยังไม่
โอ้ มาวิ่งกดลิฟต์ให้เหรอ
กดเลยเปิด ขอบคุณครับ
ไม่ไปเที่ยวบ้านอาเขตเหรอครับ ไม่ไปไม่ไป